สวัสดีครับ เย้ฮู้ฮู้เพื่อนก็กลับมาอยู่กับรายการ Killer TV วันนี้จะมาเล่นเกม BOB THE ROBBER ไปเกม ขโมยนะ โอเค new game กันเลย บาบาบา บาบาบา บา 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 เล่นเลยดีกว่านะ ที่หนึ่งนะ รู้แล้วครับ อู้อ่ะอู้อู้อู้ วิธีการเล่นก็ D W S A แล้วก็ลูกศรนะ โอเค อะไรวะ ไม่ขนาดไม่ขนาดเอาหนึ่งเอาหนึ่ง โอเคขนาดแล้วนะฮะโอ้ย ได้มันก็เซนเซอร์ อึ๊บอึ๊บขโมยของ โอ้ย0950นะ เฮ้ยมีของน้ำ แล้วระวังเรื่องกล้องวงจรปิดให้ดีนะเพราะงั้น อาจจะเป็นเหยื่อของเราที่สองก็ได้ เราจะปิดแล้วใช่ไหม เฮ้ยจะอึ๊บพลางโจร กูพลางก่อน กูอ่านไม่ออกก็ไม่อ่านละ เข้าไปในความมืดนะแล้วก็เพน ต้องผ่านแล้วมันจะผ่านยังไงวะ ผมว่าจะไม่รู้นะ ต้องผ่านเซนเซอร์ไปมั้ง เนี่ย โง่นะโทษโทษกำโทษโทษ โทษโทษจริงๆ spacebar นะโอ๊ย เพื่อตีเนี่ย เฮ้ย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  เล่นอะไร checkpoint ก่อนนะเอาเงินนะ ว่าอยากพูดเท่าไหร่ นะ คือเกมนี้เป็นเกมเว็บนะไม่ใช่เกมโหลดนะฮะแต่อย่างใดนะ ไปหาเป็นเกมโหลดไม่ใช่ นี่ไปนะฮะ ก็ไปแล้ว อ่าน part เดียวจบนะเพราะว่าเกมสั้นนะ มีแค่นี้เองนะ มีแค่ห้าแต่มัน5 part ของไม่ได้นะฮะ โอเค กันต่อนะฮะ ฮึบชูเข้าก่อน โอ้ย เป็นอะไรเป็นอะไร ไปเอากุญแจก่อน เอา keyword ก่อนนะฮะอุ้ย อีกแล้วนะฮะ สว่า
เป็นคล้ายๆ
แบบสำหรับความผิดพลาดเนี่ยเพราะที่ผมกำลังโหลดซิม3ภาคใหม่เลยนะ0520นะ ฮึบ ฮึบ 0520เนี่ย โอเคตรงนั้นซะด้วย
เดี๋ยวมัน
เออ ฮึบ อ่ะมันโอเค รอมันไปก่อน มาสิ่งละ ว่าตรงเนี้ยเราต้องทำลายตรงนี้ก่อนนะ โอเค โอเคเรียนไปแล้ว ต้องรีบฮะต้องรีบ เฮ้ย โอเคมีวิธีแล้วฮะ สกูคือคุณไปนะแล้วคุณก็วิ่งเลย ขึ้น โอเค
มัน180เป็น180
เร็วเร็ว เร็ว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  ตรงไหนวะ ตรงนั้นโอเค เกือบฮะ เดี๋ยวเรามันอึด Yeah it's worked yes สามารถนะ แล้วก็ห้าตาไป5 นาทีแล้วนะไม่เป็นไร ไปทางนั้นแต่ผมเชื่อว่าไม่ได้ที่จะไปทางนั้นได้ง่าย
ได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ถ้า3 ทุ่ม
ชิบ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 
ได้แล้วรอเดี๋ยวรอถ้ามาก็รอไม่มาจะไป
เสียงไม่ได้หรอก เสียงไม่เป็นไรหรอก เสียงไม่เป็นไรหรอก
โอเค
จำไว้พ่อสอนไว้
ถ้ามัน3 ทุ่มแล้วยังติดอยู่ก็โทรบอกก่อนนะ
นะฮะ ไปกันเลย ต้องเตรียมตัว
ไม่อย่างเผื่อลูกค้าบอกมาเสร็จแล้วรอ5 ทุ่มไม่มา
จื้อ
ได้
จื้อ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 
ตอนนี้แล้วตอนนี้
จื้อ
เวลาอีกชั่วโมงครึ่งเดี๋ยวลองเดี๋ยวถ้า3 ทุ่มยังใกล้ก็บอกนะจะได้รอได้
05 0500
ไม่เดี๋ยวถ้ามันมาจริงแล้วเรารอได้ไม่เป็นไร
0500
เอา
ขึ้นมาแล้ว
เหรอ
แอปหนึ่งนะฮะ
อุ้ยวางเอาแป้งไปด้วยดีไหม
โดนจับได้อีกแล้ว
ไม่น่าดีเราไม่อยู่ได้ เอาเขาจะเกิดใช้อยู่เซิร์ฟเน็ตเลยเนี่ยเซิร์ฟเน็ตเลยตามที่5
มันเร็วนี่หว่าจะไปทำนะ
ปีแล้ว5 ปี 5 ปีใช้แสนคนไม่รู้จะพูดอะไร
เฮ้ย ตำรวจจะจับได้นะเว้ย ตอนนั้นกูติดคุกเข้าตาราง
ทาแล้วก็สวยเลยแหละ ริ้วรอยต่าง
3 กี่ปีก็ไม่รู้
เดี๋ยวคือเข้าไป search เน็ตก็ได้แป้งแป้งที่ก็ว่าแล้ว
สักครู่ เฮ้ย
สลับเล็ก
หอมซิงแล้วหอมซิงแล้วหอมซิงแล้ว
ร้อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จ้าเจ้า เดี๋ยวรอแล้วกันเนาะ
โอเคนะครับผม
จะ ทำมาแล้ว
มันเสียนะ ก็ไม่มีอะไรมากไงเดี๋ยวผมจะอ่านภาค2มาเลยในตัวถ้าภาคนี้ผมเสร็จนะ ผมเสร็จไปแล้วอันหนึ่งนะ โอ้ยตำรวจว่า เสือกเล่นกูเดินไปซะ โทษต้องพูดคำหยาบนะ โอเค ไป เข้าเงาก่อนทีหลังอ่ะโอ้ย เข้าเงาแม่งอ่ะ ไม่สนใจแล้วไฟเสียแค่นี้ แค่นี้เนี่ยนะ ได้มันเปลี่ยนรหัสแล้วเหรอ0390 0390ฮะ เฮ้ยควาย เฮ้ยควาย หาย มาแดกกูไม่เล่นแม่งละ แค่เขาจะคลิปเรื่องนี้แล้วกันนะผมไม่ไหวแล้วจริงๆจับแม่งแล้วไม่ไหว จับแล้วนะ จับไปเล่นสักครู่นิดนึงนะ มาเล่นแม่งแล้วนะฮะ ลึกเดี๋ยวนี้ถึงต่อคลิปหน้าก็ไม่ไหวแล้วจริงนะ ก็ไม่ไหวแล้ว ฮะ โอ้ย นิวเกมแม่งนะฮะ โอเคผมไม่เล่นแม่งแล้ว ขอจบคลิปตอนนี้แล้วกันนะผมไม่ไหวจริงๆนะงั้นผม เดี๋ยวทิ้งลิงก์เกมนี้ไว้ให้ไหม ไม่คุณลองไปหากันเอาเองแล้วหาดู ไม่ได้อะไรก็มาบอกกันอีกทีเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้แล้วกันนะเพราะถ้าคุณ ชื่อเกมก็ BOB the Robber คลิปหน้าอาทีหลังนะขอจบคลิปไปเท่านี้แล้วกันนะครับผมโอเคบ๊ายบาย